อัญญา บอนสีสวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถางหกนิ้วเช่นเคยเป็นประจำทุกวัน มีวันละ หนึ่งถึงสอง คลิป ที่เห็นอยู่นี้เป็นแปลงไม้ ตั้งแม่นะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในตู้ ใช้เวลาในการตั้งแม่อยู่ในตู้ประมาณหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ หนึ่งเดือนหลังจากหนึ่งเดือนเราก็จะเปิดตู้ไว้ประมาณครึ่งเดือน แล้วค่อยทำการนำไปตั้งไว้ในแปลง การเปิดตู้ไว้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ โดยการค่อยๆเปิดทีละนิดห้าวันครับ ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ เปิดออกหมดแล้วก็ทิ้งไว้อีกสักสิบวันนะครับ ก็จะได้ไม้ที่แข็งแรงไปตั้งไว้ที่ด้านนอก เขาก็จะไม่ล้มไม่พับ
ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษ จัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งแบบเหมาๆกรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางเราคิดที่ ห้าสิบ บาทเท่ากัน จะเหมากี่กระถางก็ได้ ระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน หากเนิ่นนานกว่าที่พ่อค้าแจ้ง สามารถติดต่อกลับมาที่อัญญา บอนสีเพื่อให้ทางอัญญา บอนสีทำการติดต่อทวงถามเช็คหมายเลขพัสดุให้ หรือสามารถเช็คจากหมายเลขพัสดุที่ทางอัญญา บอนสีส่งให้ได้ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติม มุมด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี แต่ละ อี พี จะมีลักษณะหน้าไม้จำนวนต้นจำนวนหน่อและและราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นท่านต้องจดจำหมายเลข อี พี และวันที่เพื่อให้ได้บอนสีที่ตรงกับที่ยกในคลิป ส่วนด้านล่างซ้ายมือเป็นหมายเลขติดต่อเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์สามารถติดต่อได้ทั้งสองช่องทาง
มาเริ่มกันที่วิมานชมพูกระถางที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ วิมานชมพูฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ วิมานชมพูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง วิมานชมพูฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางที่สองพ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลย ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับใส่สามารถ up size เป็นกระถางสิบได้ ก่อนการ up size นะครับ แนะนำให้พักไว้ที่บ้านของลูกค้าก่อน สักเจ็ดวันนะครับ ดูการเจริญเติบโตของเขา เขาเจริญเติบโตต่อเนื่องก็สามารถ up size กระถางได้เลย แต่หากสภาพอากาศหรือ สิ่งแวดล้อมทำให้เขาหยุดชะงักนะครับ แนะนำให้ดูแลต่อก่อนอีกสักพักหนึ่ง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เงินแสนฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางฟอร์มโตๆเงินแสนลุ้น กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เงินแสนลุ้นให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ พญาขอมดำครับใบดำเข้มใบดำเงา ฟอร์มสองต้นในกระถางแล้วก็มีของแถมเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ อย่างหน้าไม้ยังไม่เปิดนะครับ กระถางนี้พญาขอมดำกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพญาขอมดำให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นพรัตน์ฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆคลุมกระถางไปแล้วนะครับสำหรับกระถางหกนิ้ว ดารานพรัตน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ดารานพรัตน์กระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆดารานพรัตน์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่ากันครับ ดารานพรัตน์กระถางที่สองหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ทิพวารีฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถาง ทิพวารีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับทิพวารีให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ พรหมพิมานฟอร์มสองต้น กระถางนี้ฟอร์มสามต้นในกระถางพรหมพิมาน ป้ายสวยๆพรหมพิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พรหมพิมานให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งพรหมพิมานกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นางฟ้าจำแรงครับเป็นไม้ผ่าแผงมาจากพรหมพิมาน นางฟ้าจำแรงฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ห้าสิบบาทครับนางฟ้าจำแรงให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับกระถางนี้ดอกโทนชมพูนะครับ นางฟ้าจำแรงกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน ฟอร์มสวยๆนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทเช่นกันครับนางฟ้าจำแรงกระถางที่สองห้าสิบบาทครับ วันศุกร์ฟอร์มสองต้นในกระถางครับ ฟอร์มสวยๆกัดสีมาแล้วนะครับ ไซส์กำลังพอดีไม่สูงไม่ยืด วันศุกร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับวันศุกร์ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ยอดมงกุฎ ป้ายสวยๆยอดมงกุฎกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ยอดมงกุฎให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางหน่อเล็กๆ หน่อเล็กเผือกนะครับ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพนมไพรครับลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีตั้งชื่อลอยไว้พนมไพร พนมไพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับสองต้นในกระถาง สามต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พนมไพรกระถางที่สองครับสามต้นในกระถางกัดสีสวยๆมาแล้ว พนมไพรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ คุงวิมาน กระถางที่หนึ่งกระถางนี้มี คุงวิมานแผงนะครับ แข็งเขียวหนึ่งแล้วก็ หน้าปกติหนึ่ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ คุงวิมานให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ กระถางที่หนึ่ง คุงวิมานกระถางที่สองครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ฟอร์มสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ คุงวิมานกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เมืองนครชุมฟอร์มสวยๆ หน้าเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับ หลังจากเริ่มได้แดดเต็มวัน ชุมณเมืองนครชุมฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เมืองนครชุมให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เมืองนครชุมกระถางที่สองครับ กัดสีหลอดใหม่กัดสีมาสวยๆมี เขียวหนึ่งต้น กระถางนี้พ่อค้าให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ เมืองนครชุมกระถางที่สอง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับ มัคควานรังสรรค์วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถาง มัคควานรังสรรค์ป้ายสวยๆมัคควานรังสรรค์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับมัคควานรังสรรค์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวโพธาราม วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางแบบเป็นกอนะครับ วันนี้ กอแน่นๆแต่ยังไม่กัดสี สาวโพธารามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวโพธารามให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวโพธารามกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆเป็นกอเช่นกันนะครับหนึ่งสองต้นกับ สามหน่อ กอสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวโพธารามกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ สาวโพธารามกระถางที่สามครับกัดสีสวยๆ กัดสีขาวมาแล้วแล้วก็เริ่มแตกหน่อแล้ว ฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อสองหน่อเล็กๆนะครับฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อเล็กๆหน่อละหนึ่งถึงสองใบ สาวโพธารามกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับสาวโพธารามกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สาม ทวีราบฟอร์มสองต้นในกระถาง วันนี้มีมาแบ่งสามกระถางนะครับ ทวีราบ ฟอร์มสวยๆ สองต้นในกระถางกัดสีมาสวยๆแล้ว ทวีราบกระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ทวีราบกระถางที่สองฟอร์มสวยๆเช่นกันสองต้นในกระถาง ทวีราบสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับทวีลาภกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับทวีลาภกระถางที่สามครับฟอร์มกอสวยๆนะครับ สองต้นกับสองหน่อ ฟอร์มสวยๆโตๆแบบนี้เลยนะครับ อัพไซส์กระถางสิบได้สบาย ทวีลาภกระถางที่สามกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทวีลาภกระถางที่สามให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชินบัญชรฟอร์มสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง กัดสีสวยๆมาแบบนี้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับชินบัญชร ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่งชินบัญชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ชินบัญชรฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่สองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สาวนครชัยศรีวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางสาวนครชัยศรีกระถางที่หนึ่ง ความสวยๆกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาวนครชัยศรีกระถางที่หนึ่งแปดสิบบาทครับ สาวนครชัยศรีกระถางที่สองฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสาวนครชัยศรีกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับพระโมคคัลลานะฟอร์มสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถางพระโมคคัลลานะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับพระโมคคัลลานะให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ เพชรมารีนฟอร์มสวยๆต้นโตๆนะครับ ดูการกัดสีของเขา เพชรมารีนฟอร์มสองต้นในกระถางพ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเพชรมารีนให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พญามุจลินครับกัดสีชมพูมาสวยๆนะครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางพญามุจลินกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพญามุจลินให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ มหาชัยฟอร์มสวยๆป้ายแดงๆครับ ป้ายทุกใบ มหาชัยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับมหาชัยฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พญาดำรงราชานุภาพ วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะครับถ้าเขาได้แดดเต็มวันเขาก็จะกัดสี สีสดๆชัดๆนะครับแต่ถ้าแดดเขาไม่เต็มที่เขาก็จะออกสีออก ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ช่วงต่อไปเป็นช่วงที่แดดเต็มที่นะครับหลังจากหมดหน้าฝนแล้วเขาก็จะมีสีสันที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม เกือบทุกประเภทนะครับสำหรับบอนสี พญาดำรงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ พญาดำรงราชานุภาพกระถางที่สองนะครับหลอดใหม่เขาก็สีกัดสีมา สดๆชัดๆกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่ากันครับพญาดำรงราชานุภาพ กระถางที่สอง พายจันทร์ฟอร์มสวยๆครับวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางนี้มีทั้งหมดสี่ต้น พายจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับพายจันทร์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง พายจันทร์กระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถางพายจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพายจันทร์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ แสนรักฟอร์มสวยๆวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถาง แสนรักกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับแสนรักให้ไปที่ราคาเจ็ดสิบบาทครับวิมานดินฟอร์มสวยๆวิมานบินสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับวิมานดินให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เจ้าฟ้ากุ้งฟอร์มสองต้นในกระถางต้นโตกับต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็ นี่ครับใบของต้นเล็ก เจ้าฟ้ากุ้งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเจ้าฟ้ากุ้งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเพชรบ้านปทุมวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเป็นเพชรบ้านปทุมลุ้นกระถางที่หนึ่ง เพชรบ้านปทุมลุ้นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับเพชรบ้านปทุมลุ้นให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ เพชรบ้านปทุม ป้ายสวยๆต้นโตๆฟอร์มโตๆแบบนี้ เพชรบ้านปทุมกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับเพชรบ้านปทุมให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มโตๆ หลวงราชเสน่หาฟอร์มโตๆออกสีเข้มๆนะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา สีออกโทนเขียวนิดนึงนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับหลวงราชเสน่หา ให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์ฟอร์มสองต้นในกระถางเกษตรศาสตร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับไก่สุดสงวนฟอร์มสองต้น กับหนึ่งหน่อเล็กๆครับกำลังงอกขึ้นมา กัดสี หน้าไม้กัดสีมาแล้วไก่สุดสงวนกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับไก่สุดสงวนกัดสีมาแล้วให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับต้นโตๆแบบนี้ กระถางที่หนึ่ง ไก่สุดสงวนกระถางที่สองครับฟอร์มโตๆเช่นกันนะครับ ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับไก่สุดสงวนให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานสืบมะคาฟอร์มสวยๆสองต้นในกระถางป้ายสวยๆแบบนี้นะครับ หนุมานสืบมะคากระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับหนุมานสืบมะคากระถางที่สองครับใบใหญ่ๆโตๆ ฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆสองต้นในกระถาง
หนุมานสืบมะคากระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนุมานสืบมะคา กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ศิลาหุ้มทองฟอร์มสวยๆฟอร์มโตๆหน้าสวยๆกระถางที่หนึ่ง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา ไซส์โตนะครับให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับศิลาหุ้มทองฟอร์มโตให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง ศิลาหุ้มทองกระถางที่สองครับเป็นศิลาหุ้มทองฟอร์มโตนะครับ เขาเริ่มจะลงหัว ฟอร์มของเขาก็จะ ใบเล็กลงนะครับ ศิลาหุ้มทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ หนุมานประสานกายฟอร์มโตนะครับหัวของเขาน่าจะโตแล้วนะครับ สังเกตจากต้นของเขาก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ใบใหญ่ หนุมานประสานกายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ พญาพิเภกวันนี้มีมาแบ่งสามกระถางครับพญาพิเภกฟอร์มกอ หนึ่งต้นเอ้ยสองต้นกับหนึ่งหน่อ พญาพิเภกสองต้นกับหนึ่งหน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับพญาพิเภกฟอร์มกอให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ กระถางที่หนึ่งพญาพิเภกกระถางที่สองครับหน้าไม้กัดสีสวยๆฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาพิเภกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับกระถางที่สองหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ พญาพิเภกกระถางที่สามฟอร์มสองต้น พญาพิเภกกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางที่สามให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสัตตบงกฎครับสองต้นในกระถางฟอร์มสวยๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ สัตตบงกฎให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ ชายชนฟอร์มโตๆครับโตๆสวยๆ ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางนะครับชายชนฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชายชนให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชายชนกระถางที่สองครับ ฟอร์มสวยๆโตๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชายชนกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ป้ายสวยๆป้ายทุกใบ มณีมรกตครับฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆแบบนี้ ด่างสวยๆแบบนี้ มณีมรกตสองต้นในกระถางด่างสวยๆแบบนี้กระถางนี้พ่อค้าไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ มณีมรกตให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ รอบปีฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีสวยๆมาแล้วนะครับหลอดใหม่กัดสี สวยๆมาแล้ว รอบปีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับรอบปีให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่ง รอบปีกระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีสวยๆแล้วนะครับรอบปี รอบปีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ออมนาควันนี้มีมาแบ่ง สองกระถาง ออมนาคกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นกับสองหน่อ ออมนาคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับออมนาคกระถางที่สองครับ หนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อเช่นกันออมนาคกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับออมนาคกระถางที่สองแปดสิบบาทครับนางสวาหะฟอร์มสองต้นในกระถาง นางสวาหะกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับนางสวาหะไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ นางสวาหะกระถางที่สองฟอร์มสูงๆต้นโตๆนะครับพ่อค้ายื้อแล้ว น่าจะมองเห็นหน้าไม้ไม่ชัดนะครับ นางสวาหะกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับนางสวาหะให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง สาริกาลิ้นทองวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าไม้สวยๆสาริกาลิ้นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสาริกาลิ้นทองกระถางที่หนึ่ง ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทสาริกาลิ้นทองฟอร์มโตๆนะครับ สองต้นในกระถางมีของแถมด้วยนะครับยังไม่หน้าไม้ยังไม่ชัด สาริกาลิ้นทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทเช่นกันครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพันดาววันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพันดาวฟอร์มสวยๆครับ พันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพันดาวกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ปลูกสองต้นแต่อีกต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะครับให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพันดาวกระถางที่สองครับฟอร์มสวยๆ ใบดกๆแล้วนะครับสองต้นในกระถาง โตเท่ากันทั้งสองทั้งสองต้น พันดาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ สหัสเดชะฟอร์มสวยๆสองต้นกับหนึ่งหน่อ หน่อเขาโตแล้วนะครับสามใบ หน่อสามใบสูงเท่าต้นแม่แล้ว สหัสเดชะกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับสหัสเดชะ กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ สหัสเดชะกระถางที่สองครับ สองต้นกับหนึ่งหน่อเช่นกันนะครับกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ สหัสเดชะกระถางที่สองไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ตุลาการวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางตุลาการ เริ่มกัดสีมานะครับหลอดใหม่ออกมาป้ายเขียวด้วยนะครับ ตุลาการตุลาการกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับตุลาการกระถาง นี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับราหูล้อมเพชรครับ ใบสวยๆ ราหูล้อมเพชรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับราหูล้อมเพชรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับปิดท้ายกันด้วยลูกไม้ใบไผ่นะครับใบไผ่เขียวขาวใบไผ่เขียวขาวแบบนี้นะครับ กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับลูกไม้กระถางที่ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่สองครับออกโทนสีน้ำตาลนะครับ ลูกไม้กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับลูกไม้กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ บอนสีของทางอัญญาบอนสีนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ติดต่อสอบถามการปลูกการดูแลรักษาพิธีปลูกวิธีปรุงดินวิธี ดูแลนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ ท่านใดที่โทรมาแล้วไลน์มาแล้วนะครับพ่อค้าอาจจะยังไม่ได้ตอบกลับหรือรับสายในทันทีเนื่องจากว่าถ้าช่วงไหนที่พ่อค้าทำการ อัดคลิปนะครับขออนุญาตอัดคลิปอย่างต่อเนื่องหลังจากทำธุระเสร็จแล้ว เดี๋ยวพ่อค้าจะรีบตอบกลับโดยทันที สำหรับวันนี้ทางอัญญา บอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ